3対3の引き分けだったんであので、まあ、選手もあそこまでよく頑張ってくれてたしあの勝たせてあげたかったなって勝ちたかったなっていうのは正直な感想です。 ค่ะก็ผลการแข่งขันนะคะอยู่ที่เสมอ3ประตูต่อ3นะคะ <c oughs> คิดว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่จริงๆแล้วตัวโค้ชเองก็อยากจะทําให้ทีมชนะอยากผลักดันให้ทีมชนะแล้วก็ตัวผู้เล่นเองก็คงอยากจะชนะด้วยนะคะแต่ว่าผลก็ออกมาตามนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุกคนทําเต็มที่แล้วเป็นที่น่าพอใจค่ะครับรังมอง えっと、まあブリラム戦も川崎戦も、えー、っと北海道コンサドーレ札幌としての,あの攻撃も攻撃的に守備も攻撃的にってもう常にあの相手に襲いかかるっていう形の,あのチームのコンセプトをあの、まあ、目指してあのやりきったっていう形で、まあ、ブリラム戦は残念ながら。 あの結果は出ませんでしたけど、まあ、川崎も引っ掛けでしたけど内容的には、えー、今日の試合の方があの自分たちのあの普段から目指してるサッカーのレベルを上げようとするチャレンジするゲームっていうのはあの今日の方があの少しできたのかなと思ってます。ここの暑さのののさ中中でで自分たちにこの急に急北海道との温度差が20度差ぐらいある中で まあボールを簡単に失わない対戦相手が王者川崎だった日本でタイトルを多く取るようなチームであっても自分たちがボールを失わないんだっていうのをこの暑さの中で選手はしっかり実践してくれたと思うのであの来年につながる、えー、ゲームができたかなと思ってます来年はさらにレベルを上げられるようにあの ACL に出れるようなチームになるように頑張りたいと思います ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะจริงๆแล้วทั้งแมตช์บุรีรัมนะคะแล้วก็แมตช์กับคาว s สกิฟอน n าเล่เนี่ยก็คิดว่าทางทีมฮอกไกโดคอนซโดเลซัปโปโรเนี่ยสามารถที่จะรักษาคอนเซปต์ของทีมไว้ได้ก็คือเป็นเกมรุก ทั้งเกมบุกและเกมรับนะคะก็จะเป็นเกมรุกพร้อมแอตแท็กเสมอนะคะซึ่งคิดว่าสามารถที่จะคงคอนเซปต์แล้วก็รักษาคอนเซปต์นี้นโยบายนี้ของทีมได้ดีค่ะซึ่งแมตช์กับทางบริรัมเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คาดหวังไว้เนื่องจากจบที่สกอร์ออแพ้บริรัมไปนะคะแต่ว่าคิดว่าถ้าเป็นเนื้อหาของเกมเนี่ยในวันนี้กับแมตช์กับคาวาซากิฟอนทาเล่เนี่ยคิดว่า ผู้เล่นนะคะแล้วก็ทีมเนี่ยสามารถที่จะแสดงสิ่งที่ทีมเนี่ยวาดไว้ตามคอนเซปต์ได้นะคะคือ,อแสดงฟุตบอลที่ที่เป็นเกมรุกเกมบุกในทั้งเกมบุกแล้วก็เกมรับนะคะเราก็พัฒนาศัก,กยภาพให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นฟุตบอลในไฮเลเวลนะคะอย่างที่ได้เคยกล่าวไว้ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในสภาพอากาศที่ร้อนมากๆนี้นะคะจะต้องบอกว่าอากาศที่ประเทศไทยวันนี้เนี่ยมีอุณหภูมิต่างกับบ้านเกิดของทุกๆคนที่มาเนี่ยก็คือที่ฮอกไกโดเนี่ยถึง20องศานะคะทำให้เกิดผลต่อสภาพร่างกายของผู้เล่นบ้างแต่ว่าในวันนี้เนี่ยทุกๆคนก็ทำเต็มที่โดยที่ไม่เสียบอลง่ายๆนะคะในสภาพอากาศแล้วก็ในคอนดิชันแบบนี้คิดว่าการเล่นในสภาพที่ ในสภาพอากาศที่ร้อนและกดดันแบบนี้นะคะการที่ผู้เล่นเนี่ยได้ผ่านการเล่นในบรรยากาศแบบนี้มาเนี่ยจะส่งผลให้กับการเล่นในปีต่อๆไปแล้วก็อยากจะพัฒนาศักยภาพของผู้เล่นและทีมไปเรื่อยๆเพื่อที่ในปตีต่อไปจะได้ลงแข่งใน ACL ค่ะ ผมขอบคุณโค้ชมาซารุโอกิตะมากครับแล้วก็ขอบคุณที่มาเล่นในเมืองไทยทั้งสองนัดครับผมขอบคุณที่มอบประสบการณ์ดีๆให้ประเทศไทยครับขอบคุณครับขอบคุณโค้ิ今回はタイにお越しいただき誠にありがとうございました。まあ、本日はどうもありがとうございました。